สวัสดีครับสำหรับวันนี้กับผมจะมาแนะนำการนำเข้าข้อมูลในระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ ของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานแห่งชาติในระบบ eMENSCR นะครับ วิธีการนำเข้าข้อมูลการเข้าข้อมูลนะครับอันดับแรกเข้าเข้ามาในเว็บไซต์ของระบบ eMENSCR นะครับใส่รหัสและใส่ username และ password เข้าไปนะครับ ขออนุญาตพาทุกท่านเข้าไป ที่หน้าของเว็บไซต์ เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับถ้าท่านเข้ามาในในเว็บไซต์ eMENSCR แล้วก็จะ ปรากฏเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับโดยตรนะครับให้ทุกหน่วยนะครับใช้รหัส username เดียวกันนะครับ คือกองยุทธศาสตร์สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจด้านขวามือนี่นะครับเมื่อท่านมาแล้วนะครับก็จะพบ รายชื่อโครงการการดำเนินงานเมนูต่างๆนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะแนะนำในการ เพิ่มโครงการใหม่เข้าไปในในระบบนะครับ ดูที่ซ้ายมือนะครับแถบสารบัญนะครับจะมีนะครับเครื่องหมายบวกนะครับเพิ่มโครงการนะครับให้ท่านคลิกตรงเพิ่มโครงการนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กขึ้นมานะครับท่านก็คลิกต่อไปที่โครงการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องหนึ่งเป็นปรับปรุงรายละเอียดโครงการประจำปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับนี่ท่านไม่ต้องปรับปรุงกรณีนี้เป็นการเพิ่ม โครงการใหม่เข้าไปนะครับคลิกไปครับ หลังจากนั้นระบบก็จะเตรียมแบบฟอร์มเพื่อให้เรากรอกข้อมูลโครงการนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ แถวแรกนะครับบรรทัดแรกนะครับเป็นชื่อโครงการหรือการดำเนินงานนะครับทางก็กรอกใส่ชื่อโครงการเข้าไปครับสมมติผมใส่ชื่อโครงการ อบรมนะครับ อบ อบรม อบรม ใส่กอไก่เข้าไปนะครับอบรมกอไก่ปึ๊บ นะครับอันดับแรกท่านต้องความความเชื่อมโยงกับแผนต่างๆสอง ข้อมูลทั่วไปสามรายละเอียดสี่กิจกรรมห้างบประมาณ เลือกความเชื่อมโยงกับแผนทั้งสามระดับนะครับแผนระดับที่หนึ่งนะครับยุทธศาสตร์ชาติแผนระดับที่หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ชาติครับจะถูกเชื่อมโยงโดยแผนระดับที่สองเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเลือกในส่วนนี้นะครับส่วนนี้ท่านไม่ต้องเลือกครับท่านไปเลือกแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเลยครับ แผนระดับที่สองนะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ท่านเลือกที่หน้านี้เลยนะครับ คลิกตามที่ผมแนะที่ผมชี้นะครับ เป้าหมายของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลือกได้เพียงหนึ่งเป้าหมายคลิกเลือกความสอดคล้องโดยตรงนะครับ มาแล้วครับขึ้นหน้าต่างขึ้นมาท่านเลือกเลยครับเลือกความเชื่อมโยงโครงการและการดำเนินงาน ต่อแผนแม่บทที่ ต่อแผนแม่บทและยุทธศาสตร์ชาติเพียงหนึ่งแผนนะครับ ให้ท่านเลือกครับสมมติผมเลือกด้านความมั่นคง ปุ๊บต่อไปเลือกแผนย่อยเลือกชื่อแผนย่อยท่านอ่านทุก ทุกแผนนะครับ แล้วให้ท่านเลือกนะครับแผนไหนที่สอดคล้องกับ ที่โครงการของท่านนั้นก็จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับ ครับแผนย่อยผมเลือกแล้ว ต่อไปเลือกเป้าหมายแผนย่อย เป้าหมายแผนย่อยผมเลือกประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน องค์ประกอบต่อไปผมเลือกการมีส่วนร่วมของป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับผมเลือก ปัจจัย ต่อไปเลือกปัจจัย ความหลากหลายการแสดงความเห็นผมเลือกสมมติผมเลือกข้อนี้นะครับ แนวทางการพัฒนาภายใต้แผนย่อยเลือกแนวทางการพัฒนาครับผมเลือกเสริมสร้างความมั่นคงของชาติผมเลือกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ เป้าหมายของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติ และทุกระดับเพิ่มขึ้นผมเลือกแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างล่างด้านล่างขึ้นมาเป้าหมายของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ได้ถูกเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติประเด็นยุทธศาสตร์ ประเด็นยุทธศาสตร์ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติไว้แล้วดังนั้นเมื่อท่านเลือกเป้าหมายของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติโลกจะแสดงยุทธศาสตร์ชาติปรากฏ ให้ท่านเลือกข้างด้านล่างนี้นะครับผม ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติก็ให้ท่านเลือกประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับในหัวข้อย่อยนะครับการรักษาความสงบภายในประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบที่ความมีผลกระทบต่อความมั่นคง นะครับเดี๋ยวผมเลือก ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างด้านซ้ายมาท่านก็ต้องต้องไปเลือกด้านซ้ายอีกนะครับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนะครับ ผมเลือกประชาชนอยู่ดี กินดีมีความสุขนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านกดถัดไป ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับให้ท่านอธิบายความสอดคล้องของโครงการกับยุทธศาสตร์ที่ท่านเลือก นะครับท่านก็ต้องอธิบายนะครับโดยหลักการนะครับว่าโครงการหรือกิจกรรมที่ท่านดำเนินงาน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ท่านเลือกอย่างไรนะครับ สอดคล้องกับการพัฒนาเสริมสร้างคนทุกภาคส่วนให้มีความเข้มแข็งมีความพร้อมและตระหนักในเรื่องความมั่นคงและมีส่วนร่วมในปัญหา ในการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ ประชาชนอยู่ดีมีกินดีมีความสุขอย่างไรก็อธิบายการดำเนินการของของโครงการของท่านนะครับว่ามีความสอดคล้องอย่างไรนะครับสมมติผมใส่กอไก่เข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำในขั้นตอนต่อไปได้นะครับสังเกตนะครับจะมีเครื่องหมายดอกจันนี่หมายความว่าท่านจะต้องกรอกรายละเอียดนะครับ ใส่เครื่องหมาย ใส่กอไก่เข้าไปแล้วสมมติว่าผมอธิบายเรียบร้อยแล้วแล้วผม กดถัดไป ต่อไปขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้อธิบายประเทศชาติความสอดคล้องของ ของเป้าหมายที่ท่านเลือก และมีส่วนในการสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างไรอันนี้ก็อธิบายเหมือนกันครับผมใส่กอไก่เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อ ผ่านไปเร็วๆนะครับ ต่อไปความสอดคล้องของโครงการกับเป้าหมายแผนย่อยการรักษาความสงบภายในประเทศอธิบายเช่นเดิมครับ ว่าโครงการของท่านสอดคล้องกับเป้าหมายที่ท่านเลือก และมีส่วนในการสนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างไรนะครับ ผมใส่กอไก่ไปก่อนนะครับ อธิบายแล้วอึ้งก็จะขึ้นหน้าต่างสรุป สรุปความสอดคล้องของโครงการของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ สรุปความสอดคล้องของโครงการกับเป้าหมาย สรุปความสอดคล้อง ของโครงการกับองค์ประกอบปัจจัยนะครับ สรุปความสอดคล้องของโครงการกับเป้าหมาย เอส ดี จี เอส นะครับ Sustainable Development Goals นะครับเมื่อกี้นี้เราไม่ได้เลือกตรงนี้ไม่ได้บังคับให้เลือกนะครับครับผมกดบันทึกนะครับ รอสักครู่นะครับ บันทึกแล้ว เสร็จก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม เสร็จแล้วเรา เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราเลือกความสอดคล้องของแผนระดับที่สองนะครับ และระดับที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเป้าหมายหลักประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติและทุกระดับเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปท่านสามารถเลือกเป้าหมายของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่เกี่ยวข้องระดับรอง เมื่อกี้เราเลือกระดับหลักไปแล้วนะครับ คือโดยตรงเราเลือกโดยตรงไปแล้วได้หนึ่งเป้าหมาย ต่อไประดับรองเราสามารถเลือกได้ได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายนะครับ ก็วิธีการเหมือนกันครับ เช่นเดิมนะครับ ท่านสามารถเลือกได้อีกนะครับ วิธีการ ทำวิธีการเหมือนการเลือก ความสอดคล้องต่อเป้าหมายโดยตรงเลยครับ ครับสมมติสมมติผมผมไม่เลือกนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมสมมติผมไม่เลือกนะครับ ผม ขอผ่านขั้นตอนนี้ไปก่อน แต่ท่านสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายนะครับ ต่อไปแผนลำดับที่สามแผนลำดับที่สามก็คือแผนปฏิบัติราชการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเองนะครับ นะครับคือแผนของเรานั่นเอง ท่านให้ท่านคลิก ตรงแผนระดับที่สามตามมติครม.ตรงนี้นะครับ ถึงก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะ แถบสีน้ำเงินสามช่องตรงนี้ นี่ครับแผนบริการของหน่วยงานก็คือตรแผนปฏิบัติราชการด้าน และเป้าหมายเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาภาคนะครับท่านเลือก ตรงนี้ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะหน่วยมันระบบจะล็อกให้เราแล้วเราเป็นหน่วยงานขึ้นตรงนายกรัฐมนตรี ให้ท่านเลือกตรง หน่วยงานระดับกรมหรือเทียบเท่านะครับ ของเราเป็นหน่วยงานระดับกรมเลือกสำนักงานแห่งชาติ เลือกบรรทัดต่อไปนะครับ แผนปฏิบัติราชการของหน่วย ให้ท่านเลือกแผนปฏิบัติราชการรายห้าปี ต่อไปแผนปฏิบัติราชการประจำปี ให้ท่านเลือก ปีหกเจ็ด แผนปฏิบัติราชการตรปีหกเจ็ดปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมจะ หลังจากนั้น เลือกความสอดคล้องของนโยบาย ความสอดคล้องกับนโยบายหลัก สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งด้านนะครับ สมมติผมเลือก เป้าหมาย Digital Wallet สมมุตินะครับ สามารถเลือกได้มากกว่าผลักดันการท่องเที่ยว สมมุติสมมุตินะครับมีความสะดวก ตรงนี้ครับผมสมมติเลือก เพื่อผ่านขั้นตอนต่อไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว กฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่มีไม่ต้องใส่มติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไม่มีไม่ต้องเพิ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่มีก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ โครงการที่เกี่ยวกับสจพสังเกตนะไม่ถ้าไม่มีเครื่องหมายดอกจันให้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วกดหน้าถัดไปตึ้งระบบแจ้งว่า ผิดพลาดจำเป็นต้องเลือกเป้าหมายและแนวทางพัฒนาอย่างน้อยหนึ่งภาคนะครับ อ่าอยู่ตรงไหนล่ะเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาหนึ่งภาคอยู่ในแผนลำดับที่สามนะครับ นี่ครับเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาอย่างน้อยหนึ่งภาคนี่นะครับเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาภาค เราคลิกเข้าไปแล้วครับ เพิ่งก็จะขึ้น แถบด้านล่างเข้ามาให้เราเลือกนะครับ ว่าโครงการของเรามีความสอดคล้องกับเป้าหมายในทางพัฒนาภาคหรือไม่นะครับให้เราคลิกเข้าไปไปเข้าไปดูก่อนครับ ไม่มีนะครับ สมมติว่าเราไม่เกี่ยวข้องครับเราเราก็ต้องคลิกตรงนี้นะครับ ใน ช่องสี่เหลี่ยมเล็กนี้ไม่ใช่โครงการที่มีการดำเนินงานในระดับพื้นที่ และหรือไม่มีความสอดคล้องกับเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาภาคนะครับ ผิดพลาดจำเป็นต้องเลือกความสอดคล้องกับนโยบายหลักอย่างน้อยหนึ่งรายการให้ลึกที่สุดอ๋อหมายความว่าเราจะต้องเลือก เครื่องหมายถูกให้ ลึกที่สุดนะครับ โอเคครับ จากนั้นกดถัดไป ปึ้ง มาสู่ข้อที่สองครับข้อมูลทั่วไปนะครับลักษณะการดำเนินงานภาพรวมของโครงการการดำเนินงานนะครับลักษณะการดำเนินงานเป็นการดำเนินงานหรือเป็นโครงการหรือการดำเนินงาน นะครับของผมนี่ที่ลงมาตอนแรกคงคือเป็นโครงการนะครับโครงการอบรมนะครับ แต่ได้เป็นการดำเนินงานเช่น กิจกรรมที่ไม่ใช่โครงการนะครับเช่นการประชุมร่วมกับ ประชาคม กระทรวงการต่างประเทศหรือเป็นประชุมประชุมร่วมกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างการต่างประเทศของประเทศอื่นหรือว่ากิจกรรม ในการ ดำเนินงานต่างๆที่ไม่ใช่โครงการของตรนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นประเภทการประเภทการดำเนินงาน ทีนี้เรื่องการอบรมนี่เป็นโครงการนะครับก็ให้ติ๊กตรงช่องโครงการนะครับลักษณะโครงการเป็นการใช้งบประมาณนะครับ เป็นโครงการใช้งบประมาณก็ให้ท่านเลือกใช้งบประมาณถ้าไม่ใช้งบประมาณก็เลือกช่องนี้ครับ แล้วถ้าไม่ใช้งบประมาณเลือกช่องนี้หน้าต่างนี้หน้าต่าง หน้าต่าง กรณีถ้าใช้งบประมาณนะครับ ถ้าจะต้องใช้รหัส จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะครับรหัสทางด้านการเงินนะครับยี่สิบหลักใส่ลงไปด้วยนะครับมีเครื่องหมายดอกจันนะครับสังเกตนะครับมีเครื่องหมายดอกจัน บังคับให้ท่านต้องใส่นะครับ กรณีใช้งบประมาณ ถ้าจะเลือกกรณีไม่ใช้งบประมาณนะครับหน้าต่างรหัสที่ว่านั้นก็ไม่ถ้าไม่ต้องใส่นะครับ ผมเพื่อให้ทำขั้นตอนต่อไปได้ผมขออนุญาตเลือกกรณีไม่ใช้งบประมาณแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปชื่อผู้อำนวยการกอง หรือเทียบเท่าครับใส่ชื่อ ผู้บังคับการเข้าไปนะครับหรือ ผู้อำนวยการกองนะครับ สมมติผมใส่ ใส่ยศครับต่อ พลตำรวจตรี สมมติผมใส่ชื่อสมมตินะครับพลตำรวจตรีสมชายหวังดีสมชายนะครับ นามสกุลหวังดี สมมุตินะครับ อีเมลต้อง ต่อไปอีเมลหน่วยงานนะครับท่านจำเป็นต้องใส่อีเมลจริงเข้าไปนะครับ ผมใส่อีเมลของหน่วยงานผมก่อนแล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปก่อนครับ ใส่ Gmail เข้าไปแล้วอีเมลสำรองไม่มีเครื่องหมายดอกจันท่านไม่ต้องใส่โทรศัพท์ใส่เบอร์ศูนย์สองสอง ใส่เบอร์หน่วยงานเข้าไปครับ ครับแล้วผู้ประสานงานหลัก สมมติผมผู้ความรวดเร็วนะครับผมใส่ชื่อเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ <coughs> ขั้นตอน สาธิตดำเนินการต่อไปนะครับ อีเมลหน่วยงานผม Copy จากด้านบน ไปวางนะครับใช้อีเมลเดิมนะครับ โทรศัพท์เช่นเดียวกันนะครับ ใช้โทรศัพท์หน่วยงาน หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว โทรสารถ้ามีใส่ได้นะครับโทรสาร เสร็จแล้วกดถัดไป ขั้นตอนต่อไปรายละเอียดโครงการแล้วครับรายละเอียดโครงการโครงการการดำเนินงานประจำปีงบประมาณหกเจ็ด ระยะเวลาต้องเริ่มต้นโครงการโครงการนี้เริ่มต้นเมื่อไหร่อบรม หากเป็นโครงการที่ดำเนินการตลอดทั้งปีก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมหกหกถึงกันยายนหกเจ็ดนะครับ สมมติโครงการนี้ อบรมช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอบรมช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็จะถึงเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นโครงการสมมติอย่างเช่นเริ่ม เมษายนนะครับ เริ่มดำเนินการนะครับเมษายนใส่เรียบร้อยแล้วเมษายนถึงกรกฎาคมนะครับ รายละเอียดโครงการการดำเนินงานนะครับ หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงเชิงผลผลิต เป้าหมายเชิงผลลัพธ์ ผลที่คาดว่าจะเกิดนะครับ ช่องนี้ถ้าท่านเขียนโครงการนะครับท่านท่านก็จะมีแบบฟอร์มโครงการในรูปแบบไฟล์ Word นะครับท่านก็ไปก๊อปปี้ข้อความนะครับ จาก ไฟล์ Word นะครับ มาวางในใน ในช่อง ข้อมูล ข้อมูลหลักการและเหตุผลของโครงการได้นะครับ สมมติผมใส่ดอเด็ก อธิบายสมมติใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวัตถุประสงค์โครงการ สมมติใส่กอไก่เข้าไป เป้าหมาย เชิงผลผลิตนะครับ คือผลที่เกิดได้ทันทีจากการดำเนินโครงการนะครับ เป้าหมายเชิงผลลัพธ์ outcome ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากดำเนินโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ผมส่งผลต่อ แผนปฏิบัติการของหน่วย แผนปฏิบัติการระดับต่างๆของชาติอย่างไรนะครับ สมมติใส่กอไก่ก่อนนะครับ ผลที่คาดว่าจะเกิด นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่ท่านต้อง เป็นผู้กำหนดดัชนีชี้วัดความสำเร็จครับ กลุ่มเป้าหมายที่ นะครับ กลุ่มเป้าหมายผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ประชาชนหรือข้าราชการตำรวจนะครับ ท่านเลือกเลยแล้วกันนะครับ พื้นที่ดำเนินการหากเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในระดับพื้นที่ก็ต้องระบุพื้นที่นะครับ เช่น ถ้าเป็นโครงการระดับจังหวัดหรือระดับภาคนะครับ ท่านก็สามารถเลือก พื้นที่ระดับจังหวัดระดับอำเภอได้เลยนะครับ อันนี้ผมเป็นโครงการเลือกโครงการทั่วประเทศแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมนะครับ จะสังเกตว่าในหน้านี้นะครับ ในหน้าทำ ในหน้าไทม์ไลน์นะครับ ฝั่ง ขวามือนะครับ พศพศหกถึงพศหกเจ็ดนะครับ ปีงบประมาณหกหก ปีงบประมาณหกเจ็ด นะครับ ปีงบประมาณหกหก อ๋อเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปสักครู่นะครับ พอดีผม ลง ระยะเวลาดำเนินการงาน <coughs> ขอกลับไปหน้าก่อนนะครับ กำลังกลับไปหน้าก่อนสักครู่นะครับ อ่าระยะเวลาดำเนินการต้องเลือกเป็นปีหกเจ็ดนะครับเมษายนปีหกเจ็ดนะครับ ซึ่งโอเคครับ คลิกถัดไปปึ้งไทม์ไลน์เปิดมาครับปีงบประมาณสองพันหกเจ็ด เริ่ม quarter สามถึงสี่นะครับไตรมาสที่สามถึงไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่สามก็คือเดือน มกราคมถึงเมษายนนะครับ ไตรมาสที่สี่ก็ พฤษภา โครงการโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ตอนที่ผมลงข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ผมเริ่มลง เมษายนถึงกรกฎาคมเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเสร็จสิ้นภายใน ภายในไตรมาสที่สี่นะครับต้นไตรมาสที่สี่ก็จะเริ่มไม่ใช่โครงการที่ดำเนินการทั้งปีจะเริ่มตั้งแต่ปลายไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่นะครับ นะครับ กิจกรรมนะครับ นะครับเราก็ใส่กิจกรรมเข้าไปครับเช่น ทำข้อ กิจกรรมละเอียด ใส่แล้วบันทึกนะครับกรณีจะเพิ่มเข้าไปนะครับก็ แค่ดันคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับนะครับผมครับ กรณีถ้าจะลบโครงการก็ลบ ตรงนี้นะครับ ครับ กิจกรรมเพิ่มเข้าไปใส่สามารถใส่ชื่อกิจกรรมได้ครับเช่น จัดอบรม อบรมเลยครับวันที่จัดอบรมเมื่อไหร่อะไรยังไงก็บันทึกไปเลยครับ สมมติจัดอบรมช่วงช่วงใกล้เสร็จแล้วช่วงสุดท้ายแล้วช่วงการจัดอบรมช่วงสุดท้าย ช่วง ช่วงแรกอาจจะเป็นการร่างข้อเสนอโครงการอะไรต่างๆแล้วก็ดำเนินการประสานงานจัดเตรียมแต่ช่วงหลังในการเข้าอบรมจริงครับ ต่อไปนะครับเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้ท่านบันทึกร่างโครงการครับ เสร็จแล้วครับบันทึกร่างโครงการให้ท่านกดปุ่มบันทึก อ่านก่อนนะครับยืนยันการบันทึกโครงการคุณต้องการจะบันทึกโครงการอบรมกอไก่ หรือไม่ท่านกดปุ่มบันทึกโครงการ เสร็จเรียบร้อยนะครับบันทึกโครงการสำเร็จให้ท่านกลับไปที่หน้าเมนูหลักนะครับระบบก็จะกลับไปสู่หน้าเมนูหลักนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะกลับมาที่หน้าเมนูหลัก เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ก่อนก่อนระบบจะ กลับมา แสดงหน้าหลักให้เรานะครับเดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์ในการนำเข้าข้อมูลโครงการนะครับ ในการนำเข้าข้อมูลโครงการนะครับ ระบบนะครับ โดยปกติจะเปิดให้ท่านนำเข้าข้อมูลโครงการนะครับ ใน ช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณนะก็คือตุลาคมถึงธันวาคม นะครับของ ปีงบประมาณงบประมาณนะครับ และรายงานความก้าวหน้า และรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมนะครับ รายไตรมาสนะครับ หลังสิ้นสุดไตรมาส แล้วภายในหนึ่งเดือนนะครับ ไตรมาสหนึ่งท่านก็จะต้องรายงานภายในเดือนมกรานะครับ ไตรมาสสองท่านก็จะต้องรายงานภายในเดือนเมษา ไตรมาสสามท่านจะต้องรายงานภายในเดือนกรกฎาคมและไตรมาสสี่ท่านก็จะต้องรายงาน เดือนภายในเดือนตุลาคมนะครับ ครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าระบบอีกครั้งหนึ่งครับว่ามายังเอายังนะครับ สักครู่นะครับ ช่วงการเข้า กับการ ลงข้อมูลเสร็จแล้วบันทึกมันจะมีความล่าช้านิดหนึ่งอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมก็ได้นะครับ สักครู่นะครับ มาแล้วครับอ่าท่านเห็นไหมครับ อืมอยู่ที่ รายชื่อโครงการและการดำเนินงานโครงการ โครงการอบรม กอไก่ ตรกอไก่หลายๆตัวที่เราได้ทำการทดลองร่างโครงการเข้าไปนะครับ ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ เครื่องหมายธงก็คือด้านความมั่นคงนะครับแล้วเวลาแก้ไขข้อมูลล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองครับแบบสิบสี่ สิบสี่ สามสองนนะครับของวันนี้นะครับ สถานะก็จะกลายเป็นร่างโครงการนะครับ เมื่อท่าน ดำเนินการบันทึกร่างโครงการเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านมีความมั่นใจว่าข้อมูลที่ท่านลงไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดส่ง ส่งโครงการนะครับ โดยคลิกที่ เครื่องหมายฟันเฟืองและกดส่งโครงการ หากท่านยังไม่แน่ใจ ท่านสามารถดูข้อมูลโครงการได้อีกครั้งนะครับ โดยคลิกปุ่มนี้ครับ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลโครงการขึ้นมาท่านก็ดูรายละเอียดข้อความที่ท่านกรอกเข้าไปว่ามีความถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ หรือ ท่านต้องการลบโครงการหรือแก้ไขโครงการนะครับ หากไม่หากเห็นว่าไม่ถูกต้องท่านจะแก้ไขก็ คลิกปุ่มนั้นเข้ามาระบบก็จะเตรียมแบบฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับ ท่านก็เข้าไปแก้ไขนะครับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปหน้าก่อน สมมติเราไม่แก้ไข นะครับ สมมติเราสมมติเรา มั่นใจและโครงการที่เราร่างนี่ถูกต้องครบถ้วนรายละเอียดแล้วเราก็กดส่งโครงการนะครับ ยืนยันการส่งข้อมูลโครงการการดำเนินงานส่งข้อมูลในที่นี้คือการส่งให้ ผู้ใช้งานรหัส เอ็ม เจ็ด นะครับก็คือผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานชาตินะครับเป็นผู้อนุมัติโครงการนะครับ กดส่งข้อมูล ครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับสำเร็จส่งข้อมูลเพื่อขออนุมัติสำเร็จนะครับกดรับทราบนะครับ สถานะของโครงการที่เราร่างเมื่อสักครู่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สถานะรออนุมัติครับ รอสักครู่นะครับหน้าต่างจะขึ้นมาเป็นรออนุมัติ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระบบกำลังเนื่องจากมีการใช้งานทุกส่วนราชการอ่ามาแล้วครับ สถานะเห็นไหมครับ โครงการปีหกเจ็ดปีหกเจ็ดเลขตรงกลางหกเจ็ดก็คือเลขประจำปีงบประมาณนะครับ เลขสี่ตัว ท้ายคือเลข รหัสโครงการลำดับที่สองหนึ่งเก้านะครับประจำปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น รออนุมัตินะครับเมื่อเราได้รับอนุมัติ เอ็ม เจ็ด จากผู้บังคับบัญชาระดับตรแล้วเพื่อส่งข้อมูลให้กับทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นอนุมัติแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอ เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ